ครับอันนี้ก็แสนโลครับ แสนสามร้อยโลเอล้าง ท่อร่วมไอดีก็อุด อี อาร์ ครับมัน ร้านในแบงค์ยางซ่าอยุธยาครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง pc.แร้นซ์อุดรธานีครับ มื้อนี้ก็ไอ้มาล้าง ท่อร่วมไอดีครับอุด EGR ครับ ร้านแบ้งค์ยางซ่าอยุธยาครับ ก็เข้ามาฮอดประมาณเก้าโมงเช้าครับ ก็สิประมาณ อย่างน้อยก็ประมาณ สี่ห้าชั่วโมงขึ้นไปครับจั่งสิแล้วเพราะว่าหลายคันนะครับรถหลาย บรรยากาศในร้านครับ รถหลายครับ มาแต่เช้าครับ มาฮอดก็ร้านเปิดพอดีเก้าโมงครับ นั่งท่าต่อไปครับมาสิแล้วจักชั่วโมง ครับตอนนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ตอนนี้ล้างเสร็จเรียบร้อย ที่เสื้อ สะอาดครับ
ก้าวเงาเขียวให้กู ไอ้ไอ้มีมีฝาขอบมาบอก ฝาขอบเตียง
ถอดไปบ้าน
เอาละบาท
หนูมันเข้าเลยต้องถอดออก ให้มันโล่งๆ
พุ่มเอาพุ่มต้นแรกเอารู้ว่าเขา นั่นขีดเขียนให้น้ำมีปิด สามพัน เฮ้ยเอาเอาปากกามา
ครับมองอุด
ไปขอปากกาจาก
อุด อี จี อาร์ ครับ ครับ อันนี้หม่องที่หนึ่งครับ นี่ก็หม่องที่สอง ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ โอ้ ค่ำมับเลย เสร็จก็ประมาณใน สี่โมงแลงครับ แต่เก้าโมงฮอดสี่โมงแลงเลย รถหลายครับ ไปอัดไอ้ อุด อี จี อาร์ ก็ไอ้ล้างท่อร่วมไอดีครับ ราคาก็สองพันห้าครับ ตอนนี้ก็ออกจากร้านมาแล้วครับ มาตลาดครับ ตลาดบางน้อย มาซื้อกับข้าวครับ ค่ำเลย หมดมื้อเลยครับมื้อนี้ คิวมันหลายครับ เพราะว่าสั่วสิเฮ็ดได้ก็โดนอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวไปตลาดลงไปหาซื้อแนวกินกันครับ ครับ อันนี้ก็อันที่ถอดออกครับ ของ EGR ครับ ท่อร่วม ไอ ดี ถอดออก แล้วก็ล้างแล้วก็อัดครับ ตัวนี้แหละครับ ถอดออกไว้ ไปถ่ายน้ำเครื่องมาแล้วก็ไปอุด EGR ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องก็ประมาณพัน พัน พันเก้า พันแปด พันเก้านี่ละ ถ่ายน้ำมันเครื่อง อีซูครับ ถ่ายน้ำเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องประมาณพันเก้า อุด EGR แล้วก็ล้างท่อร่วม ไอ ดี สองพันห้าครับ ของร้านไอ้แบ้งค์ยางซ่าครับ ก็แล่นดีครับ เพราะว่ารถนี่ก็แสนโลครับ ต้องล้างครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิ เดี๋ยวมันสิพังครับ นี่ครับ สติ๊กเกอร์แบ้งค์ยางซ่า หมดมื้อครับวันนี้ รถหลาย ก็เขาก็เฮ็ดดีอยู่ครับ ก็ไปตลาดมาก็ไปซื้อแนวกินมาพอดีครับ ครับนี่ก็แต่ไปล้างไอ้ท่อร่วม ไอ ดีครับ อุด EGR มาก็สองมื้อครับ ก็มาตรวจสอบเบิ่งว่ามันมีไอ้น้ำมันมันรั่วบ่ มีเยิ้มบ่ครับ ซูมเบิ่งครับก็บ่มีครับ ดีอยู่ครับ แห้งดีบ่มีหยังเยิ้มบ่มีรอยไอ้รั่วซึมครับ ถ้าเป็นหยังก็ไป ไปให้ช่างอั่นเฮ็ดให้ใหม่ครับ อันนี้ก็โอเคครับ เรียบร้อยดี บ่มีหยังครับ แห้งดี ปกติครับ บ่มีหยัง ก็เรียบร้อยดีครับ ไปเฮ็ดรอบนี้ก็ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ ล้างไอ้ ท่อร่วมไอดีอุด จี อาร์ ครับ EGR ครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเอารถไปเฮ็ดนะครับ ก็รถคันนี้ก็แสนโลครับ แสนก็อีกสามร้อยโล ก็ ต้องไปเฮ็ดแล้วครับเพราะว่าเปิดออกมามันก็ดำอยู่ครับถ้าบ่เฮ็ดมันก็สิลำบากก็เฮ็ดจะให้หัวฉีดพังเครื่องพัง ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจก็จะได้ขอจบคลิปนี้ไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ